อันนี้อะไรเจ๊ดำนำพา
ครับ
เจ๊ดำนำพาก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊ดำนำพาแต่วันนี้พี่อ้นจะมานำพาทุกคนไปหาเจ๊ดำนั่นเอง วันนี้เป็นวันอันมงคลยิ่งสำหรับพวกเราชาวอินฟูสายฟุตบอลนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของพ่อวัลลภซูซูกิ <laughs> นะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงาน อบอุ่นน่ารักมากนี่ดู
อ่ะจุกรูค่ะสวัสดีนะจ๊ะก็สำหรับแฟนๆวันนี้เจ๊ดำก็อยู่ที่งานวันเกิดของพ่อลบนะจ๊ะก็นะ <laughs> เฮ้ยหลวงพี่ไม่พอใจอ่ะ เฮ้ย
ดอกอีปาล์ม
เฮ้ย อุ้ยสับพยอกนะเนี่ยอันนี้ถือว่าสับพยอกสับพยอก
วันนี้พาหอยหลอดทุกคนมางานปาร์ตี้ฉลองครบรอบครึ่งร้อยของพ่อวัลลภซูซูกินี่ งานจัดที่ Hops and Hope Craft Beer ตรงลาดพร้าวซอยสี่บรรยากาศในงานก็น่าจะมีพี่ๆน้องๆคอลัมนิสต์อินฟูนักข่าวผู้บรรยายอะไรเต็มหมดก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันข้างในวันนี้ นี่คุณแม็กซ์สามเม็ดเนี่ยอันนี้ช่องเจ๊ดำ
ช่องเจ๊ดำ
อวยพรพ่อวัลลภหน่อย
ขอให้พ่อพ่อวัลลภสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเป็นที่รักของทุกๆคนตลอดไปครับ
แล้วปิดท้ายเหมือนคลิปตัวเองดิ
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
เจี๊ยบ คุยหน่อยว่า
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันเกิดเขาปีนี้ครบครึ่งร้อย
ยี่สิบห้า
เฮ้ย
มาหารสองหารสอง
เด็กกว่าเจ๊ปีหนึ่งเจ๊ยี่สิบหก
สวัสดีครับพี่
ปีนี้ความตั้งใจของพ่อวัลลภ มีอะไรบ้างพ่อในปีที่จะถึงนี้กับห้าสิบเก้าสู่ห้าสิบเอ็ดอย่างมั่นคง
จริงๆก็เขียนใน Facebook ไปแล้วนะครับว่า พออายุมาครบถึงครึ่งร้อยเนี่ย
จ้ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องสุขภาพ
นี่
แล้วก็คอยเตือนเตือนน้องๆ
เตือนเจ๊มาตลอด
แม้กระทั่งเรื่องเจ๊จริงๆนะฮะคนเราเนี่ย เวลาที่เป็นโรคเนี่ยแล้วอย่ามาโทษคนอื่น โทษตัวเรา
ต้องดูแลตัวเอง
มันเกิดจากการที่เราเข้าในตัวเองจะดื่มเหล้าจะทานข้าวจะอะไรเนี่ยขอให้ทุกคนคิดสิ่งนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่ามีประกันสุขภาพแล้วคิดว่ารักษาเท่าไหร่ก็ได้
ไม่เป็นดีที่สุด
ถูกต้องครับถ้าคุณรักคนในครอบครัวคุณรักคุณพ่อคุณรักคุณแม่คุณรักลูกคุณต้องรักตัวเองก่อนตัวเองต้องแข็งแรงที่สุดก่อน
สุดยอดแล้วก็พ่อลบกับซูซูกิก็ยังจะอยู่กับช่องเจ๊ดำไปตราบกาลนาน ครับ อย่าไปเงียบสิใจคอไม่ดี ก็อวยพรพ่อพ่อสุขภาพแข็งแรงตามนั้นเลยขอเจ้าอวยพรพ่อด้วยเดี๋ยววันนี้ปาร์ตี้กันเต็มที่เลยแขกประมาณ ห้าสิบหกสิบ คน
ตอนนี้รถติดไปถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วครับ
ไม่เกี่ยวกับเราติดไปปกติไม่เกี่ยวกับปกติเอออ่ะพวกแกก็อย่าลืมอวยพรพ่อลบเข้ามาเยอะกันแล้วกันขอบคุณจ้าพ่อจ๋า
มากครับ
ครับ
ความยิ่งใหญ่หน่อย
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับหลวงพี่จากวัดเศร้าสร้อยเอ๊ะ
เฮ้ยเซาหลินดิ
สวัสดีพี่อ้นแฟนผีไร้ขนจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อวยพรพ่อลบหน่อย
ก็
ขอบคุณมากอ่ะเชิญต่อไปพี่บีเชิญครับพี่เชิญ
ยังไม่ขึ้นคำว่าวันลบเลยอะไรสักนิด
ได้ยินไหมว่าอวยพรพ่อลบหน่อย
ใช่
มีพูดอะไร
ก็ขอให้
ขอบคุณครบแล้วเรียบร้อยเสร็จ
เอาเยอะๆก็ได้เอออย่าไปหน่อยอย่าไปนิดเดียวไม่ดีไม่ดีไม่ดีก็ขออวยพรให้พ่อวัลลภมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีรถกับข้าวอยู่ในสุอะไรอ่ะไม่เอาที่เออก็ขอให้พ่อวัลลภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับหลังจากนี้
ไม่งั้นจะไม่มีพวกเรานะถ้ามีแต่สิ่งดีๆในชีวิต จะไม่มีพวกเราแล้วนะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นต้องมีพวกเราอยู่ด้วยก็เป็นพ่อวัลลภที่น่ารักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับสุขสันต์วันเกิดครับ
แฟนผีไร้ขนรับสปอนเซอร์ไหมยังว่างอยู่
มากครับก็พิจารณาด้วยนะครับเพราะว่าว่างมาปีหนึ่งแล้วนะครับพ่อวัลลภครับ
ไปออกไปครับไป
สองร้อย
พี่บีแหลมสิง
ไม่น่าเล่นเลยสวัสดีครับสองร้อย
อวยพรพ่ออวยพรพ่อลบหน่อยพี่บี
เอ่ออันนี้ต้องเป็นทางการหน่อยใช่ไหม
เอาเป็นทางราชบุรีก็ได้
โอ้ยถามอากาศ ก็ สิ่งใดที่ที่ดี ขอให้อยู่ที่พี่วัลลภเลยครับ
นี่
ก็ต้องขอบคุณเพราะว่า แกถือว่าเป็นคนที่ support และทำให้เรา ทำอะไรแล้วแบบไปต่อได้
อ่า
สองปีแล้วนะครับก็เดี๋ยวพี่วัลลภก็เชื่อว่าจะดูแลไปอีกประมาณห้าสิบปีห้าสิบปีครับ แข็งแรงครับผม
เช่นเดียวกัน
stronger ที่สุด
ขอบคุณพี่บีแหลมสิง โอ้ อ้าวตอนนี้เราอยู่กับลุงอ้ำ
พี่ น้อง
ลุง
เจ๊ดำน้องอ้ำ
ปู่อ้ำอ่ะ
โอ้
นี่เขาบอกมาปู่อ้ำอ่ะอยู่กับปู่อ้ำฟุตบอลจีเนีย พี่อ้ำจ๋าอวยพรพ่อลบให้เราหน่อย
พ่อประสบความสำเร็จมากมายมหาศาลอยู่แล้วนะครับแล้วก็สังเกตได้จากงานที่จัดวันนี้คนที่มานะครับก็ทั่วฟ้าเมืองไทย
คนรักแกทั้งนั้น
อ่าถ้าระเบิดลงปุ๊บก็จบเลยวงการประเทศนี้ก็ไม่มีใครทำเพลงต่อไปแล้วนะครับก็มากันขนาดนี้เพื่อคนคนเดียว
นี่
นะมันก็บ่งบอกไปแล้วว่าแกน่ารักขนาดไหนประสบความสำเร็จในชีวิตขนาดไหนเนาะ
สุดยอด
เรื่องที่พวกนี้บารมีมันขอกันไม่ได้นะ
มันต้องสะสม
สะสมมาใช่ก็ ก็เนี่ยครับสิ่งที่พ่อทำมาตลอดนะพ่อได้รับอยู่แล้วนะหลังจากนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะจะได้เตะฟุตบอลที่พ่อรักไปนานๆ
สุดยอด
จะได้เสียบเตะตัดขาเสียบเข้าข้างหลังปากเมื่อคนนี้
เตะตัดขาไม่ว่าเสียบเข้าหลังเชิญค่ะ ขอบคุณพี่อ้ำจ้ะขอบคุณจ้ะ ลำดับต่อไปนี่อีกหนึ่งคนเลยสาวสวยอินฟูที่บอกว่างานชุกที่สุดในประเทศนี้แล้ว นัตตี้ แล้วค่ะ
เวียนหัว
อะไร คุณ ยอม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 ไอ้ไอ้นี่ทำดีมากไอ้นี่เดินเข้าคิวยอมมาดิเออคุณหมุน
ได้หมดแหละตอนนี้
คุณพิชชี่ชงพิชชี่นั่นเอง
สวัสดี สวัสดีค่ะ
พิชชงพิชชี่อวยพรพ่อลบหน่อย
ก็ขอให้พ่อวัลลภสิบแปด ตลอดกาลสุขภาพแข็งแรงได้เตะบอลแล้วก็ขออย่างเดียวถ้าทีมรักพ่อเตะกับทีมรักหนูก็ขอให้ทีมรักหนูลืมตาอ้าปากได้บ้าง
เออเอ๊ะอันนี้เหมือนไม่อวยพรพ่อเหมือนอวยพรตัวเองกัน
แต่ว่าสิบแปดตลอดกาลไงสุขภาพแข็งแรง
ประโยคนี้จบเลย
ใช่สุขภาพแข็งแรงมีแรงเตะบอลมีแบบพลังจะออกไปทำอะไรอีกเยอะแยะมากมาย
ดีมากดีมาก
ขอให้คุณพ่อมีความสุขมากในวันเกิดนะครับแล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรให้กับเหล่า Influencer สายบอลต่อไป
อ่าขอบคุณทั้งคู่เลยขอบคุณนัตตี้ขอบคุณพิชชี่จ้า
ก็ขอให้พ่อรบมีความสุขมากๆนะครับแล้วผมจะทุ่มให้พ่อหม่งบ่อยๆฮะเต็มที่ส่วนเจ๊ดำเนี่ยเจ๊ดำจะ assist เนี่ย
เราเปิดอยู่แล้วเปิดให้แบบพ่อมันเจ้าไปหาอยู่แล้ว
ใช่แล้วแล้วบอลก็ออกกับผมคนทุ่ม
ใช่
โอเคได้
ทำไมมันไม่ดีตรงกูเลยวะเนี่ย ขอบคุณเลเซอร์เบนด้วย สาวสวยแฟนเชลซีอย่างน้องเจนนี่ อวยพรพ่อลบหน่อยลูก
ก็ขอให้คุณพ่อนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ แบบนี้ตลอดไปเลย
อ่าตามนี้นะขอบพระคุณค่ะ น้องเจนนี่
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้เกคิงเนี่ย
โฟคิงเอออ้าวตอนนี้อยู่กับเจดคือลูกหนังและต้าอาสาพาดูบอลแล้วก็คนตุ้งด้วยเข้ามาเลย
มามา
เข้ามาเลยเข้ามาเลยอวยพรพ่อรบหน่อยเริ่มจากคนที่อายุเยอะที่สุดอาวุโสสุด
อ่ะก็ผมก็จะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้เหรอ
อืมนิ่งทำไมเราเออ
ก็ อันนี้ของเป้า
ขอให้พ่อพี่วันลบนะฮะมีความสุขมากๆแล้วกันนะฮะได้ทำสิ่งที่รักแล้วก็ไอ้พวกไอ้ที่มันมาเกาะแกะอะไรมากมายก็คัดๆหน่อยนะฮะไอ้ที่มันไม่ดีก็พี่ก็สลัดออกไปบ้างก็ได้
ดีมากเลย
นะฮะแล้วขอพี่วันลบมีความสุขมากๆแล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกอย่างนะฮะขอให้แข็งแข็งแรงๆแล้วก็บึงปังบึงปัง
สั้นง่ายๆแล้วกันนะครับผมรักพ่อลบนี่สุดหัวใจอยู่แล้วนะครับ
ไอ้พวกเนี้ย
พ่อลบนี่
ไปคนแรกเลย
เป็นหนุ่มอยู่แล้วนะครับคือดูไม่รู้เลยตอนนี้ห้าสิบแล้วผมนึกว่าอายุแค่ยี่สิบห้าเออ
มันต้องเอาแต่พอดีพอดีสำหรับอ่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่ายี่สิบห้า
ยี่สิบห้าจริงนะ
เออ
สุดยอด
ดูอ่อนกว่าเจ๊ดำอีกถ้าจะเปรียบเทียบนี่ดูอ่อนกว่าเจ๊ดำเลย
ขอให้พ่อมันลบในวัยห้าสิบนะตกลงตอนแรกคิดว่าสี่สิบนะพ่อ
ครึ่งร้อยครึ่งร้อย
ครึ่งร้อยแต่ว่าพ่อยังดูแข็งแรงแล้วก็ fit and firm ขอให้ยิงเขาเรียกว่ายิงประตู
ปิ้ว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 
หนึ่งพันเป็นหมื่นลูกอ่ะแล้วก็มาจากแบ็คขวาคนนี้สักสองสาม assist ก็พอ
เอาให้ว่าไปถึงสนามแล้วมีรองเท้าเป็นของตัวเองก่อนนะมึงสองคนเลยเนี่ยมึงสองคนเลยอ่ะอยู่กับอีกหนึ่งคนตัวเทพฟุตบอลวันนี้พี่ต้นอำนวยยารังสี
สวัสดีครับห้าบาทสิบห้า
ยัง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 ไม่ได้ยังไม่ได้บอกให้อวยพร
ยังไม่บอกให้อวยพร
เขาคิดเจ๊เขาบอกว่าคิดตังค์คำละห้าบาทเพราะฉะนั้นหลังจากนี้บอกให้อวยพรว่าคุณพูดได้เลยห้าบาทโอเค
ครับ
พร้อมไป
ก็ขอให้
พออ่ะ ไป จบยังเนี่ย
ยังยังไม่ทันได้อวยพรเลย ในวาระที่วันเกิดของคุณพ่อลบนะครับอายุครบห้าสิบปีก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับอะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีในชีวิตเช่นเจ๊ดำนะครับผมก็ขอให้ออกไปจากชีวิตของคุณพ่อวัลลภนะครับก็คุณพ่อวัลลภจะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับผม Happy Birthday คุณพ่อวัลลภครับขอบคุณครับ
เนื่องในวาระดิถีวันนี้วันดีวันเกิดพ่อวัลลภ
เฮ้ยเล่นอย่างนี้นี่ต้องสามตัวนะเอาให้ถึงคนอื่นด้วยนะ
โอเค เอางี้เราคนละคำด้วยกันเพราะว่าทีมเวิร์กเราดี
เอาได้ดิ
โอเคอ่ะเปิดเปิดเปิดที่เจ๊มา
มาได้สุข
สัน
วัน
เกิด
พ่อ
วัน
ลบ
ครับ
จบแล้วดิ
อวยพรอื่นๆเออเอาคำอวยพรเลยขออ่านี่เออ
ขอ
ให้
คุณพระ
พ่อ ไม่ขอให้คุณพ่อวันลบ
คุณพระก่อนดิ
อ่ะคุณอ่ะโอเค
พระ
ช่วย
ด้วยอะไรวะ
นะ
จ้า
เริ่มใหม่ที่จานเริ่มใหม่
เออ
ผม
รัก
พ่อ
วัน
ลบ
นะ
จ๊ะ
มากมาก
คำเดียว
มาก
มาก
เลย
เอออวยพรความทรงความสุขไม่ต้อง
ยอดยอดยอด
เฮียเลยเฮียเลย ขอ
โอ้ยไม่จบเหรอ
ให้เลย
เออต้องแบบมีความสุขไง
ให้
มี
ความ
สุข
มากมากเฮ้ย ครับ ใส่เสื้อโอตาต้ามาด้วย
โอ้ยมันจะตายเลยหรือเปล่า
อ่ะลอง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 
ผม
อ๋อผม ขอ
ให้
พ่อ
วัน
ลบ
มี
สุข
ถี
สุข
ใจอะไรวะ
ไป
ได้ อีก
ตลอดการเย้
ให้พ่อมาฟังดีกว่าให้พ่อมายืนฟัง
ว่าว่าว่าอะไรครับ
ฟังเลยเอาตรงนี้เลย
ว่าอะไรครับ
ตรงนี้เลยคนละคำคนละคำ
จะเหมือนอวยพรคนละคำพวกเราทีมเวิร์กดี
พ่อยืนฟังอย่างเดียวแล้วยิ้มอย่างเดียว
ผม
มา
ขอ
ให้
คุณพ่อ
วัน
ลบ
มี
ความ
สุข
มาก
มาก
เลย
นะ
จ๊ะ
โอเค เกือบแย่เกือบแย่ โอ้ย
โอ้ยขอเคส
พ่อบอกเรียกกูฟังอะไรเลย อ้าวไอ้พ่อดูว่าเนี่ยมองหน้าเลยพอดีดีดี
ขอให้ทีมรักของพ่อวันลบได้แชมป์เยอะๆครับ
ครับผมส่วนตัวปะเนี่ย
โอ้โหแล้วผีหมดเลย
อ่ะพี่อ้นพี่อ้นหน่อยพี่
ก็ขอให้พ่อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหลังจากนี้ครับพ่อครับ
ไงงั้นผมก็ต้องยืนแถวๆนี้สิถ้าสิ่งดีๆ
ใช่ใช่
โอ้เออใช่ใช่
ใช่เอาเจ้าสิ่งดีๆผมก็ต้องหนีจากตรงนั้นสิ
ปฏิกุล
เฮ้ย
เอาแล้วไปยืนตรงนั้น
ทำไม
อย่าไปหาเขา
ให้มันเละแบบคนไป อ่ะดัน
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงครับผม แค่นี้แหละครับพ่อ
เอา
ที่เหลือมีอยู่แล้วก็สุขภาพพอ
เฮ้ยผมหวังให้ดีเลยดีดีแล้วตัวสุดท้ายยากใช่
ยากแล้วยากแล้ว
ก็ขอให้พ่อลบนั้น ก่อนจะอวยพรคำแรก
เราไป
มีสองร้อยไหม ขอสองร้อยอวยพรคำที่แปดเลยครับท่าน
คำแรกก่อนคำแรก
ให้พ่อสุขภาพแข็งแรงแค่นั้นแหละทุกอย่างพ่อมีอยู่แล้วตามนี้ตามนี้ขอบคุณพ่อจ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ที่สนับสนุนเราตลอด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ฝากอวยพรพ่อลบหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยกูเองตลกวะแจ๊บ
ถือแม่ มึงหลายทีนะ
ล่อไม่ให้กล้องพังซะมั้ง
ขึ้นขึ้นหนัก
ทำอะไรมันก็ได้อย่าทำของมัน เพราะของมันของกู ก็อยู่กับหนึ่งเสาหลักปูชนียบุคคลโบราณสถาน เรือจ้างที่เป็นเดอะแบบของวงการ
พูดไปพูดไป
คือถัดจากพ่อวรลบสุกีมาก็ต้องเป็นเขาแล้ว
ก็ต้องรอจากพ่อวรลบแล้วล่ะ
เพราะเผลอเสมอกันเลยเพียงว่าเราให้เกียรติเขา
เราให้เกียรติเขาถ้าเขาสูงกว่าเราดีกว่า
อวยพรวันเกิดเขาหน่อย
ก็ขอให้พ่อมีความสุขสุขอะไรคือสุขกายสุขใจ
นี่
นะฮะแล้วก็ขอให้มีร่างกายที่แข็งแรงฟิตปังเตะบอลให้มันไกลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็มีแรงซอยเท้าแบบยิกๆนะฮะทำแล้วขอให้ประสบความสำเร็จอย่างพ่อเก่งอยู่แล้วดีที่สุดอยู่แล้วรักพ่อที่สุดครับ I love you
สุดยอดเลย
สวยไหม
สวยเลยเป็นรองเท
ก็เรื่องจริงค่ะไม่เถียงแล้วกัน
อวยพรพ่อลบหน่อยจ้ะ
ขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยมหาศาลแล้วก็ขอให้หนูได้ละครนั้นด้วย
เออเออขอแจมด้วยคนได้ไหม โอเคน้องพลอยสุรีขอบคุณค่ะ
ค่ะสุขสันต์วันเกิดพ่อวัลลภอีกครั้งนะคะ คุณพ่อเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็ขอให้ทุกคนรักพ่อแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็นอกจากสตีวีจีขวัญใจพ่อแล้วขอให้ตัวเอสต่อไปโซโบสไลน์นะคะนำพาแชมป์ มาให้ทีมรักพ่อเยอะๆนะคะก็เป็นทีมเดียวกับนินเองนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ก่อนที่พี่ซ่าและก็พี่นินจะร้องเพลงนะช่วยกันไว้อาลัยให้กับนักร้องนำคนเก่าของ Get Well Show ด้วยนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะว่าเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนะครับ
น่าสงสารมันเนาะ
ใช่น่าสงสารมาก
โชคดีกูเป็นมือกีตาร์
ก่อนที่พี่ซ่าและก็พี่นินจะร้องเพลงนะฮะช่วยกันไว้อาลัยให้กับนักร้องนำคนเก่าของ Get Well Show ด้วยนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะว่าเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนะครับใช่น่าสงสารมากสวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรัก
น่าสงสารมันเนาะโชคดีกูเป็นมือกีตาร์
เธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ เปลี่ยนในครั้งของเธอ สักกี่หมื่นคนเข้าหามากเลย ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักครั้งให้ลึกซึ้ง
กลับไปไม่ใช่ว่ามาเพราะหน้าที่หรือมาเพราะว่าจำเป็นต้องมาจริงๆนะครับเกรงใจเกรงใจตั้งแต่ตอนเชิญยังปรึกษากับเจ๊เลยนะครับว่า ขอโทษนะครับยังปรึกษากับเจ๊อยู่เลยว่า บางคนที่ไม่ได้รับเชิญเราไม่เชิญเนี่ยไม่ใช่แปลว่ารังเกียจหรือว่าไม่อยากเชิญนะครับแต่เกรงใจจริงๆเจ๊พูดคำหนึ่ง ถึงกับน้ำตาไหลเลยครับ
โอ้บอกว่าพ่อใครก็ไม่อยากมาใช่ไหม
มันบอกว่าสนามหลวงก็ไม่พอที่จะเชิญหมดอะนะครับเราก็เลยโอเคเชื่อเขานะครับก็เลยจำเป็นว่าร้านโฮปเป็นบาร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยก็รับไม่หมดนะครับก็ แต่ก็รู้สึกดีใจที่หลายคนถึงยังไม่ได้สนิทเนี่ยก็ให้เกียรตินะครับพอเชิญปุ๊บก็มาเลยนะครับ สุดท้ายแล้วขอทุกคนมีความสุขอย่างที่ผมได้รับความสุขในวันนี้สิบเท่าร้อยเท่านะครับขอบคุณมากครับ เริ่มจากนะครับ เป็นผู้หญิง โอ้ เป็นผู้หญิงเป็นอินฟูสาย แมนยู เพจเขาขึ้นต้นด้วยอักษร โดเด็ก ดูบอลแฟน เป็นผู้ชาย ปอปา
ปามึงยืนทำไมมึงนั่งลงก่อนปามึงยืนทำไมมึงนั่งลงก่อน
ขึ้นต้นด้วยปอปา
น้องน้องแป๊ดน้องแป๊ด
แล้ว
ดูบอลกับแป๊ด
ปอปาแล้วตามด้วยออ่าง
อาสองกระพล
ปอ ขอโทษจริงๆผู้ชาย โอ้
เชียร์ทีม
เราไม่อยากให้มันด้วย เชลซี
เชลซีใครใครบ้างไอ้แม็กสามเมตร เดี๋ยวนั้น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 เพิ่งลงเมื่อกี้เลย แล้วใครอีกเชลซีมีใครอีกอ่าไม่ต้องเสียเวลาไอ้แม็กไอ้แม็กสามเมตร
เอาให้มันได้ถามคนตีนกันแล้วกัน
ไป
ก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ปีนี้ห้าสิบปีแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาให้ใจเย็นลงหน่อยนึงอย่าใจร้อนมากแล้วก็การงานให้ราบรื่นการเงินมั่งคั่งเป็นเสาหลักของครอบครัวตลอดไป ก็สุขภาพกับเรื่องใจร้อนบางทีรีบเร่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณที่ดูแลครอบครัวอย่างดีแล้วก็ support ทุกอย่างเวลามีปัญหาก็ช่วยกันแก้ รักนะ <laughs> สรังเฮโย
ก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยออยู่ไปนานๆก็ขอบคุณที่ดูแลมาตลอด แล้วก็ขอบคุณที่ส่งเงินให้เรียน ก็อาจจะเรื่องสุขภาพอะไรพวกนี้ดูแลสุขภาพกินให้น้อยลง หลักนะครับ
ก็อยากให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดก็สมพรปรารถนาเลยค่ะ ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพแล้วก็อาหารการกินก็ stay healthy ขอบคุณที่ดูแลตลอดแล้วก็ เลี้ยงแล้วก็ support ทุกเรื่องเลย
จัดไปลูก
สลังเฮโย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขเดินทางปลอดภัยขอให้คิดสิ่งใดๆสมหวังปรารถนาขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
บอกว่ารักอารมณ์ยังไง
อ๋อรักอารมณ์ มากๆ <laughs> เป็นเหล็กลี <laughs>
ตบมือแล้วผมให้เราด้วย
น่ารักมาก
เชิญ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ เร็วตามไร้ขา อ่ะอันไหนต่อเลยก็ขอบคุณไม่ไม่รู้มาก่อนจริงๆนะแล้วก็ ทุกคนส่งมาประกวดแต่เจ๊ดำมันบอกว่ามันทำไม่ทันซึ่งไม่ใช่นิสัยมันเลยมันไม่เคยทำไม่ทันเพราะว่าเวลามีงานอะไรที่เราเร่งด่วนเนี่ยบอกมันทันหมดแหละได้หมดได้หมดไองานนี้ไม่ทันเราก็แปลกๆเออเออเรื่องของมึงไม่ทันก็ไม่ทัน จริงเรื่องของมึงเลยนะ ก็อุตส่าห์บอกกติกาครบทุกอย่างแล้วไง
Happy birthday to you. Happy
ตกใจเลย
birthday.
คิดว่าจะเอาครอบครัวมาบ้างดิ
Happy
โอ้
birthday to you.
โอ้โอ้
Happy birthday to you.
โอ้โอ้
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday พ่อมันเลย
ขอบคุณมากครับ
เฮ้หน่อยเฮ้หน่อยเฮ้หน่อย